บักส้มโอคุณผู้ชายคือหน่วยใหญ่แท้ เออว่ะ
ให้มึงยอกยอกก่อนซะแตก แล้วก็แดกเธอละหนึ่งบวง มึงบ่สวงน่ะ ให้ไปหาหมออีก
เอ้าซุ่มเจ้าคือพากันลงมาไวแท้
เฮ้ย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ย อันคุณนาย ให้หนูถามแหน่ เป็นหยังคือบ่พาพวกหนูใส่เกิบนี่
เออแม่นพาพวกหนูย่างปาตีนมาตะวัดพุ่น นี่จักเหยียบหยังแน่นี่น้ำเต็มตีนอยู่
โอ้ย พวกเธอน่ะ ไม่เห็นอย่างที่ฉันเห็นเหรอ
เห็นหยังล่ะคุณนาย พวกหนูคือบ่เห็น
ปาล์ม นี่เธอเหยียบขี้หมามาเหรอ ก็อยู่ที่วัดไง เธอไม่เห็นป้ายหรือไง
เห็นป้าย ป้ายอิหยังล่ะคุณนาย ผิงคือบ่เห็น
โอ้ยผิง เธอนี่เหยียบขี้ควายมาใช่ไหม ฉันจำกลิ่นมันได้
ห่วยคุณนาย คุณนายเคยดมขี้ควายมานำบ่ คุณนายคือจำกลิ่นมันได้
โอ้ยปาล์ม ระดับฉันนี่เหรอ จะไปดมขี้ควาย ฉันก็แค่เคยกิน น้องงัวน่ะ เธอไม่รู้จักเหรอ
น้องงัว
จะตกใจทำไมเนี่ย ก็น้องงัวนั่นแหละ มันอร่อย แล้วก็หากินง่าย
โอ๊ย คุณนาย เออ แล้วสรุปให้พวกหนูถอดเกิบมาตะวัดเฮ็ดหยังนี่
ก็พวกเธอสองคนไม่เห็นเหรอ ป้ายที่วัดนั่นเขาเขียนไว้ กรุณาถอดรองเท้า
ก็ถูกแล้วคุณนาย พวกเขาก็ต้องถอดเกิบตัว พวกเขาไปวัด
เออ ก็นั่นแหละ พวกเราก็ต้องถอดเกิบ ก็ถูกแล้ว
เอ้า แต่ตอนเฮามาบ้านเฮาก็บ่ใส่ล่ะคุณนาย
เอ้า ก็ฉันไม่เห็นป้าย กรุณาใส่รองเท้านี่นา เราก็ต้องถอดเกิบ เดินมาให้มันถึงบ้าน ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ย คุณนาย พวกดูย่างป๋าตีนมาแต่วัด เหยียบน้ำจนตีนบวมเบิดละนี่
โอ้ย คุณนาย พวกหนูละตีนมุ่นเบิดว่าแม่นเตะเห็ดอโลด
แล้วป้ายนะ เขาบ่มีกรุณาใส่รองเท้า เขาก็บ่คิดว่าซุ่มเฮาสามคนสิซัวปานนี้
เอ้า ฉันเข้าใจผิดเหรอเนี่ย ที่แท้ พวกเราสามคน ก็ปึกกันไปเองเหรอ
คุณนายเราผู้เดียว
เอ้ย ก็แสดงว่าฉันเนี่ยเข้าใจผิดไปเอง ป่านเนี้ยไม่ใช่สวนกล้วยของฉัน ลูกค้าที่จีน มารับไปเป็นตันๆแล้วเหรอ ไป รีบใส่เกิบเข้าสวนกล้วย ฉันจะรีบไปดูกล้วยของฉัน
โอ๊ย ตกมาปีนี้ นายเฮาก็เป็นบวงๆเนาะ
เออ กูก็ว่าจั่งซั้นล่ะอีผิง
นี่พวกเธอดูสิสวนกล้วยของฉันปีนี้น่ะฉันต้องขายได้เงินหลายร้อยล้านแน่นอน แต่ว่าดูดูแล้ว ทำไมสวนกล้วยของฉันปีนี้มันฮกอย่างนี้เนี่ย ฉันไม่ได้มาแค่อาทิตย์เดียวนะ คนสวนคนตัดหญ้าหายไปไหนหมด
แม่นๆค่ะคุณนาย พวกมันขี้คร้านปั่นไล่มันออกให้เบิดเหลือพวกหนูสองคนก็พอ
แม่นคุณนาย เอาไว้แต่หนูสองคนก็พอ
ที่พวกเธอสองคนเว้ามาเนี่ยก็มีเหตุผลนะ เดี๋ยวฉันจะคิดดูแล้วก็ไปฟ้องคุณผู้ชาย ให้คุณผู้ชายน่ะไล่คนตัดหญ้าแล้วก็คนสวนออกให้เบิดเลยเหลือไว้แค่พวกเธอสองคนก็พอ
ดีเลยค่ะคุณนาย แต่ว่าสวนกล้วยคุณนายหลายปานนี้คุณนายซื้อไว้เฮ็ดหยัง
โอ๊ย พวกเธอน่ะจะไปรู้อะไร ฉันรวยไงเงินเหลือๆแค่ที่สามนี้นะเศษตังค์ฉันก็ซื้อไว้ไปอย่างนั้นแหละ
เออ คุณนาย สวนกล้วยเจ้าใหญ่ปานนี้ เจ้าคือบ่ติดกล้องวงจรปิด เจ้าบ่ย้านโจรมาลักกล้วยเจ้าบ่
ฉันก็กลัวอยู่นั่นแหละ แต่ว่า กล้องวงจรปิดเหรอ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเลยนะ อย่าให้เขาไปซื้อ
เฮ้ย เป็นหยังล่ะคุณนาย คือบ่ให้เขาไปซื้อกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด ซื่อมันก็บอกอยู่ว่ากล้องวงจรปิดถ้าเธอเอามาติดติดติดเต็มเนี้ย มันก็เป็นกล้องวงจรปิดเหมือนเดิมมันไม่ใช่กล้องวงจรเปิดมันจะไปเห็นอะไรล่ะ
เอ้า แม่นซะบ่คุณนาย อีแม่หนูติดไว้บ้าน สงสัยสิได้บอกให้เลาดึกถิ้ม
เออทำถูกแล้วล่ะ โทรไปบอกแม่เธอเลยนะดึกทิ้งเลยมันไม่มีประโยชน์หรอก
เออคุณนาย พิงมีเรื่องกลุ้มใจให้พิงปรึกษาในเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรล่ะผิงเว้ามาเลย เรานะมันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันมีอะไรก็เว้ามา
เออมื้อเช้านี่พิงไปหาหมอมา หมอเพิ่นให้ยามา แต่ว่าพิงน่ะอ่านฉลากเพิ่นบ่ออก พิงบ่ค่อยได้หนังสือ
เออ แม่นอยู่คุณนาย แต่น้อยน้อยน่ะ อีผิงมันบ่ได้เรียนหนังสือ
แล้วเธอจะให้ฉันเนี่ยช่วยอ่านสลากยาอย่างนั้นเหรอ
เออแม่นคุณนาย อ่านให้พิงฟังแหน่ พิงสิได้ไปทำตามคุณหมอเพิ่นสั่ง
อ้าว แล้วไหนละยาเธอ
นี่ค่ะคุณนาย
เรื่องแค่นี้เอง ถ้ามาเป็นเรื่องใหญ่ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีนะ ฉันก็อ่านได้หมดนั่นแหละ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ฉลากยาเนี่ยเขาบอกว่าให้เธอน่ะรับประทานครั้งละ1 เม็ด เช้ากลางวันเย็น แล้วก็ก่อนนอน อย่าลืมเขย่าขวดด้วยล่ะ ถ้าไม่หายน่ะ ค่อยกลับไปหาหมออีก
ฮะอีหยังนะคุณนาย พิงก็บ่เข้าใจอยู่ดีล่ะ เอาแบบง่ายๆมันบ้านได้บ่
โอ๊ย ฉันไม่อยากจะคิดเลย ว่าฉันจะมีคนรับใช้ที่ปึกขนาดนี้ ฟังให้ดีนะ ฉันจะเว้าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ฉลากยาเนี่ยมันบอกว่า ให้เธอนั่นกินวันละ1 ช้อนชา เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนอย่าลืมเขย่าขวดด้วยล่ะ ถ้าไม่หายน่ะ ค่อยกลับไปหาหมออีก
หนูก็บ่ทันเข้าใจคุณนาย ภาษามันฟังยากแหม
โอ๊ยถามบ่เข้าใจก็ฟังดีๆกูสิบอกให้ฟัง เขาบอกว่าให้มึงยอกยอกก่อนสแตก แล้วก็แดกเธอละหนึ่งบวง มึงบ่สวงน่ะ ให้ไปหาหมออีก
โอ้ย ถ้าเว้าจังสิแต่แรกพิงก็เข้าใจแล้ว
โอ๊ย อีผิง มึงนี่ก็บ้านนอกเนาะ คุณนายเพิ่นเว้าภาษาไทย มึงก็บ่เข้าใจภาษาไทย เออ คุณนาย ให้หนูถามเนี่ย เป็นหยังช่วงนี้คือเว้าแต่ภาษาไทย
กับคุณผู้ชายของพวกเธอนั่นล่ะที่พาคุณนายนี่ ไปเที่ยวกรุงเทพกรุงไทย คุณนายนี่ก็เลยหัดเว้าไว้ บัดหาไปล่ะก็สิได้เว้าเป็นตัว จังบ่อายเขา
โอ้ยสมพอดอก2-3มื้อมานี่ คุณนายบอกแต่ภาษาไทยกับพวกหนู
เอ้า เมียกูตัวน่ะ เอ้าเฒ่า จะมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ร้อยวันพันปีข่อยบ่เคยเห็นเจ้ามาสวนจักเทื่อ
อุ๊ย คุณผู้ชาย
เอ้าเถ่า ข่อยก็มาธรรมดานี่ล่ะข่อยก็ต้องมาซองเบิ่งแหน่ตัว มีสวนกว้างใหญ่ปานนี้คันข่อยบ่มานั่นข่อยสิฮู้บอกว่ามันรกขนาดนี้
ก็ฮั้วก็สวนเนาะ มันก็คงเป็นธรรมดาแหละเฒ่า
หกก็หกโพดดอก พูนจักหน่อยงูก็ออกมาต่อเจ้า พนักงาน คนสวน คนตัดหญ้านั่นไล่ออกให้เบิดเด้อข่อยสิเหลือไว้ตาคนรับใช้ข่อยนี่อีพิงกับอีปามนี่
ห้วยเฒ่า เจ้าจะเฝ้าอะไรเขาออกได้ ข่อยใส่เขาไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่ คันเจ้าอะไรเขาออกไผสิมาเฮ็ดสวนให้เฮา
บ่ข่อยสิไล่ออกให้เบิดเลย เอาไว้เฮ็ดหยังบ่มีประโยชน์ เงินเดือนก็บักแพงหนึ่งจ้างนั่น เอาออกโลดข่อยสิเอาไว้แต่อีผิงกับอีปามนี่ เอามาเฮ็ดสวนแทนก็ได้ตัว
เอ้าเฒ่า เจ้าเอาอีหลีบ่นี่
ข่อยก็เว้าอีหลีหั่นล่ะ คนรับใช้ข่อยสองคนนี่เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง ปาม ไปเกี่ยวหญ้าให้ควายเด้อ ผิง ไปเมี้ยนขี้งัว
โอ้ ให้ปาล์มนี่นะ ไปเกี่ยวหญ้าให้ควาย
เออ ไสว่าพวกสูสองคนนี่เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง เงินเดือนคนสวนกับคนตัดหญ้านั่น กูให้พวกสูเบิดเลย คนสวนนะ เงินเดือน 3,500 ส่วนเงินเดือนคนตัดหญ้านะ 1,500
เอา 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 พวกหนูนี่เป็นคนใช้ที่เก่งอยู่แล้ว
แม่น พวกหนูนี่ เป็นคนใช้ที่เก่งที่สุดในโลกเลย
เออ ดีละล่ะ พวกสูสองคนนั่น คันซั้นก็อยู่นี่เด้อ เก็บบักส้มโอซอยคุณผู้ชาย ส่วนคุณนายนี่สิมาตากแอร์เย็นๆ อยู่บ้าน ไปเกี่ยวหญ้าให้ควายเด้อ ไปเก็บขี้งัวเด้อ ไปกันเด้อเฒ่า
โอ้ย คุณนายซุมเจ้านี่ป่วงหลายเลยนี่ ไล่คนสวนออกเบิด ไผสิมาตัดกล้วยซอยข่อย
โอ้ย ตัดกล้วยเนี่ยบ่คุณผู้ชาย คันว่าตัดกล้วยนี่ ข่อยก็ตัดได้
แม่นคุณผู้ชาย อีปามนี่มันตัดกล้วยเก่งแฮง
เฮ้ย เอ้า แล้วบักส้มโอนี่ ไผสิมาเก็บซอยข่อย
ป๊าด บักส้มโอคุณผู้ชาย คือหน่วยใหญ่แท้
เออว่ะ คือหน่วยใหญ่แท้ คุณผู้ชาย ปลูกได้จักเดือนแล้วนี่
โอ้ย ข่อยปลูกได้เป็นปีแล้วตัว
โอ๊ย แม่นซั่นบ่ คันซั้นคุณผู้ชายสิให้พวกข่อยเก็บส้มโอซอยต้นใด
ต้นนี้ละ นี่ ต้นนี้กำลังสุกเลยนี่
ป๊าด คือมีแต่หน่วยใหญ่ๆ แท้ ป่ะซั้น พวกข่อยสิเก็บซอย
นี่บ่ นี่บ่ ต้นนี่บ่คุณผู้ชาย
ป๊าด คือหน่วยใหญ่แท้
แม่นแม่น แต่ว่ามันมีแต่หน่วยอยู่สูงๆ เด้ ซุมเจ้าน่ะสิพากันปีนได้อยู่บ่ล่ะ
โอ้ย คือมันดูถูกพวกข่อยแท้ แต่น้อยๆ ข่อยนี่ละมักปีนบักส้มโอ
แม่นแม่นแม่น พวกข่อยนี่ล่ะเซียนปีนบักส้มโอ
ห่วย คันซั้นพวกเจ้าก็ปีนให้ข่อยแหน่ เดี๋ยวข่อยสิสาเก็บไว้ทางลุ่ม
เอ้า คุณผู้ชาย ข่อยสิโยนลงไปแล้วเด้อ ถ้าเก็บเอาเด้อ
ห่วย ได้แล้วได้แล้ว อันโยนลงมาอีกโยนลงมาอีก
เอาอีกอยู่บ่คุณผู้ชาย
เอาอีกเอาอีก อันพิงพิงเจ้านั้นขึ้นไปสูงอีกขึ้นไปสูงอีกเนี่ย
เอ้า นี่มันก็สูงแห้งแล้วเด้คุณผู้ชาย สิเอาสูงอีกกว่านี้บ่
สูงอีกสูงอีก ข่อยแนมเห็นบักส้มโอบ่ซาด
คุณผู้ชาย แล้วเนี่ยเห็นบักส้มโอบ่ชัดบ่ บักส้มโอเต็มต้นหนึ่ง คุณผู้ชาย สิให้ข้อยขึ้นไปสูงอีกอยู่บ่
อันแมนแมนปามเจ้านั้นก็ขึ้นไม่อีกข่อยเห็นบักส้มโอบ่ซาด
ได้คุณผู้ชาย
เฮ้ย อีปามมึงขึ้นไม่หยอดเดี๋ยวกูสมบ่
แม่นแม่นพิง กูว่าคุณผู้ชายมาตั๋วเบิ่งกางเกงในเฮาแท้
บ่แม่นดอกกูว่า
แม่นตั๋วบอกให้เฮาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
เออ แล้วก็บอกกูคือกัน ให้ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่
เออกูว่า ชัดเลย เอาจั่งซี้มึงเอาแผนกู
เอ้าซุ่มเจ้าคือพากันลงมาไวแท้ บักส้มโอเฮาได้เบิดต้นอยู่นี่
โอ๊ย พวกข่อยพากันลงมาเยี่ยวคราวนึง
แม่นแม่นพวกข้อยปวดเยี่ยว
เอ้ากะสั่นก็ฟ้าวไปให้ไวมันสิค่ำ คันพวกเจ้าขึ้นให้ข่อยได้เบิดต้น ข่อยสิเพิ่มเงินพิเศษให้พวกเจ้าเลยคนละ 2,000
เฮ้ย อีหลีบ่คุณผู้ชาย อีหลีบ่
เออ ข่อยใส่พวกเจ้าบ่ได้พวกเจ้านะไปขึ้นให้ข่อยเบิดต้น
เออก็ได้คุณผู้ชายเดี๋ยวพวกข่อยสิพากันไปเหี่ยวแล้วฟ้าวมาคืนให้เจ้าเด้อ
โอ้ย กลัวบักส้มโอเนียนล่ะ เนียนกว่าบักส้มโออีก
เอาคุณผู้ชาย ซ้ำนี่สูงพอหรือยัง
อุ้ย พอแล้วพอแล้วอันไอ้ระวังตกเด้อ พวกเจ้าอยู่ดีๆเด้อ
โอ้ย ข่อยยืนดีอยู่แล้วคุณผู้ชาย เบิ่งติล่ะนี่ ข่อยกางขาบักคักเลย
เฮ้ย เอ้า ข่อยโอนเงินให้ซุมเจ้าผู้ละ 2,000 เลยเด้อ
ปาดคุณผู้ชาย ก็อาจจะตั๋วเบิ่งกางเกงในพวกข่อยก็กล้าเสียเงิน4,000เลยบ่
เฮ้ย เอ้า จะฮู้ได้จั่งใด ว่าข่อยจอบเบิ่งกางเกงซุมเจ้า
โอ้ย เจ้าสิว่าพวกข่อยบ่ฮู้บ่ เจ้าตั๋วให้พวกข่อยขึ้นไปสูงปานนั้น แต่ว่ารอบนี้นั่น เจ้าบ่ได้เห็นสลิปพวกข่อยดอก ตอนพวกข่อยไปเหี่ยวน่ะ พวกข่อยถอดออกแล้ว
เฮ้ย โอ้ยข่อยก็ว่าอยู่คือจังหนึ่งมันม่วงนี่